บูธ WMI นะครับหรือบูธของบริษัทอุตสาหกรรมผลิตอาวุธจำกัด โดยบริษัทของเรานะครับก็จะมีผลิตภัณฑ์ต่างๆ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการทหารนะครับจะเป็นอาวุธปืนเล็กต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปืนกลมือขนาด เก้ามิลลิเมตร ปืนเล็กสั้นขนาด ห้าจุดห้าหก รวมไปถึงปืนอีกหลากหลายรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นลำกล้องขนาด เจ็ดจุดห้า นิ้ว สิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว สิบสี่จุดห้า นิ้ว และ ยี่สิบ นิ้ว ก็มีให้เข้ามาดูรวมถึงอาวุธปืนใน segment พลเรือนอย่างปืนพกด้วยเช่นกันครับ นอกจากนี้นะครับมีเสื้อกรอบแบบต่างๆ ให้ได้ดูทดสอบนะครับสำหรับหน่วยงานราชการและเจ้าหน้าที่ที่มีความเกี่ยวข้องครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับ บูธ WMI นะครับ แล้วก็ stand suppressor WMI Shuriken เก้า เป็น suppressor ขนาด เก้า มม ผลงานวิจัยร่วมกับสหพิพัฒนกิจสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ ตัว suppressor นะครับทำจากอลูมิเนียม หกศูนย์หกหนึ่ง แล้วก็คาร์บอนไฟเบอร์ เหตุผลที่ชื่อ Shuriken เก้า เนี่ย เพราะทรงปากดาวกระจาย เราทำเป็นหัว mini compensator มีหน้าที่ช่วยระบายให้เกิดการ balance ทั้ง สี่ ด้าน ส่งผลให้การควบคุมปืนกับผู้ยิงเนี่ยง่ายขึ้น ตัวสีเป็น Cerakote Series C น้ำหนักรวมอยู่ที่ สองร้อยหกสิบ กรัม ตัวนี้นะครับเกลียวเป็นระบบ Direct Press ก็คือหมุนเกลียวหมุนเข้า ครับ ตอนนี้ทางบริษัททำมารับรองเกลียว สอง แบบ คือเกลียว เอ็ม สิบสาม คูณ หนึ่ง ซึ่งเป็นแบบปืนก๊อก แล้วก็ หนึ่งทับสองคูณยี่สิบแปด ที พี ไอ จะเป็นเกลียวมาตรฐานของ เอ็ม สี่ หรือ เอ็ม สิบหก ซึ่งสามารถใช้ได้กับปืนกลมือของบริษัททางด้านนู้นนะครับ ซึ่งก็คือตัว เอ็ม ไอ เก้า เอส เอ็ม จี นะครับผม